ค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเซลล์แอนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนนี่ก็อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนนี่มีแคมเปญดีๆ มานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมเห็นข้างหลังของแอนนี่ไหมคะ นี่คือพี่มิตซูบิชิไทรทันนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Black Edition นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่มาใหม่เลยนะคะ ซึ่งราคาค่าตัวของพี่เขาเป็นในส่วนของสีขาวแล้วกันเนาะจะอยู่ที่หนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะ รถคันนี้แอนนี่ลด ให้ลูกค้าไปเลย หนึ่งแสน บาท ฟังไม่ผิดแน่นอน ให้ส่วนลดไปเลย หนึ่งแสน บาทนะคะ หรือคุณผู้ชมอยากจะแต่งหล่อๆแต่งเท่ๆนะคะ ก็แจ้งแอนนี่ได้เลยแอนนี่จัดเต็มให้ทั่วทั้งคันแน่นอนนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชายหนุ่มๆนะคะ อย่ารอช้ารีบๆมาตำกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีขาวหรือสีอื่นๆเนาะอยากได้สีไหนแจ้งแอนนี่มาได้เลยนะคะ
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.